เอาละครับออกมาแล้วครับคู่นี้รับรองว่ามันแน่นอนครับเรือบ้านเดียวกันเรือคอนหวันเหมือนกันเรือคอนหวันเหมือนกันถึงแม้จะอยู่ต่างถิ่นต่างถิ่นต่างกันแต่ก็ไม่ไกลกันเท่าไหร่เอาละโว้ยเรือคอนหวันปะทะเรือของหวันเพราะฉะนั้นคอนหวันจะชนะอยู่ลำแพ้เร็วลำหนึ่งแน่นอน
ว่าแล้วดูสิว่าจะใครจะชนะใครจะชนะในเมื่อเรือดังเรือนี้จากเมืองมังกรนครสวรรค์ดูที่ว่าเที่ยวนี้เที่ยวนี้จะไปบนไม่มีไรขยี้ไรกอดขอไรกอดขอดูที่ว่ากอดได้จะกอดได้ไม่ได้ไหนเมื่อร่องน้ำแดงฉัตรชัยร่องน้ำน้ำเงินเพ็ชรดารา
เพ็ชรดาราจะพายแล้วแซงหนีได้หรือไม่ได้ไปแล้วหนึ่งเที่ยวมาดูที่ว่ารองน้ำเหมือนเหมือนรองน้ำน้ำเหมือนในน้ำเพ็ชรดาราแต่ฉัตรชัยสอทอหนึ่งสอทอหนึ่งก็บอกว่าไม่กลัวไว้ไม่กลัวตักไม่กลัวสีไม่กลัวบารมีต่างคนต่างเปิดต่างคนต่างจับต่างคนต่างพาย
เอาต่างคนต่างพายไปแล้วฉัตรชัยฉัตรชัยร่องน้ำแดงเพ็ชรดาราร่องน้ำเงินพี่น้องบ้านเดียวกันนครสวรรค์อัดกันมาเต็มที่เนี่ยถึกสายเลือดอัดกันมาดูสูสีอีกแล้ว
เอาละเพ็ชรดาราหนีมาแบบนี้หนีตะเลิดเปิดเปิงก็ไม่ฉัตรชัยก็ไม่ท้อเคาะใหญ่ฉัตรชัยเคาะหนึ่งเคาะสองเคาะสามเคาะสี่เอาเคาะเคาะจะดูเคาะเส้นชัยหรือไม่ฉัตรชัยเคาะมาปล่อยให้เพ็ชรดาราหนีเข้าเส้นชัย
The winner is เพ็ชรดารา from Blue Zone 这轮的获胜者是เพ็ชรดารา
ครับ。